หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ ห้าจุดหกหก อยู่ที่ หนึ่งหกแปดห้าจุดเจ็ดห้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหกสองจุดศูนย์แปด แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกเก้าห้าจุดห้าสาม ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ ห้าจุดสี่หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดหกหนึ่ง แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสี่สี่ แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์สองศูนย์จุดสามเก้า ค่ะ ปรับไปที่ Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง พี อาร์ เอ็ม พี อาร์ เอ็ม ราคา เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ แท่งนี้ พี อาร์ เอ็ม ก็ย่อลงมาก่อนที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ หล่นลงมาไซด์เวย์สะสมต่ำสุดที่ เจ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ เจ็ดบาทห้าสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูราย หนึ่ง นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ พี อาร์ เอ็ม ปิดเขียวด้วย ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ไซด์เวย์ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นที่ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึง พี อาร์ เอ็ม เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป วา วา ราคา สี่บาทสี่ สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ วาก็เปิดกระโดดขึ้นมานิดนึงที่ สี่ บาทถ้วน แล้วก็ไซด์เวย์สะสมมาดันตัวช่วงเปิดตลาด Open to ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สี่บาทหก สตางค์ ท้ายตลาดก็ไซด์เวย์สะสมปิดที่ สี่บาทสี่ สตางค์ค่ะ ดูราย หนึ่ง นาที ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ แท่งสุดท้ายทำให้วาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของวาก็จะเห็นว่า หลังจากที่ดันขึ้นสูงสุดที่ สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ก็หล่นลงมาตรงนี้ก็เหมือนจะพยายามยืนระยะอยู่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลยเส้นกั้นน้ำมาค่ะ ว่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สี่บาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ไอ เอ็น ดี ไอ เอ็น ดี ราคา หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ไอ เอ็น ดี ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ แล้วก็ค่อยๆ sideway up สะสม ดันขึ้นมาปิดกระโดดที่ หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ดูราย หนึ่ง นาที ก็มีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ ไอ เอ็น ดี ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ ไอ เอ็น ดี ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เหมือนจะ sideway สะสมไม่ที่จะดันขึ้นไปเบรกที่ หนึ่งบาทเก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ตรงนี้ก็โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนิดนึง แล้วก็มี volume เข้าด้วย สังเกตจากตรงนี้ มันจะมีสีแดงๆไต่ขึ้น ไอ เอ็น ดี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ แล้วก็ ไอ เอ็น ดี มีข่าวว่าคว้างานโปรเจกต์วิศวกรออกแบบและบูรณะสะพานกรมทางหลวง มูลค่า ยี่สิบจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท แล้วก็มันจะดันยอด backlog พุ่งแตะ สองพันสามร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาท ข่าวจาก Wall Street ค่ะ ตัวต่อไป เสนาเจ เสนาเจ ราคา หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ บวก สิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เสนาเจก็ค่อยๆดันขึ้นมารอบแรกที่ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway ที่ หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดก็ลงมาปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ค่ะ ดูราย หนึ่ง นาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้เสนาเจปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หลังจากที่ sideway ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็เดินลงมาที่ หนึ่งบาทสิบเอ็ด สตางค์ ตรงนี้ก็เป็นดันขึ้นมาแล้วก็เป็นแท่งค่อนข้างใหญ่ก็มีความเสี่ยงอยู่นิดนึงค่ะ แล้วก็มี volume เข้าด้วย สังเกตได้จากแท่งตรงนี้ เสนาเจเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ราย day อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป พี เอส ที ซี พี เอส ที ซี ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ พี เอส ที ซี ก็ย่อลงมาที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ไซด์เวย์สะสมลงมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า สองแท่งสุดท้ายทำให้ พี เอส ที ซี ปิดเขียวค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็มี volume เข้าด้วย ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เหมือนจะเหมือนจะ sideway สะสมเพื่อที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ ตรงนี้ก็อยู่บนเหนือน้ำ พี เอส ที ซี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ แต่ว่า พี เอส ที ซี มีข่าวว่ามั่นใจคว้างานก่อสร้างธุรกิจพลังงานมูลค่า สองพัน ล้านบาท ดัน backlog ให้พุ่งแตะ สามพัน ล้านบาท ข่าวจากมิติหุ้นค่ะ ตัวต่อไป แบรนด์ แบรนด์ราคา หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ แบรนด์ก็หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทห้า สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์ ไซด์เวย์สะสม แล้วก็หล่นลงมาอีกรอบที่ หนึ่งบาทหก สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกเพื่อยืนระยะ สองแท่งสุดท้ายทำให้แบรนด์ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสอง สตางค์ แล้วก็ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะดันขึ้นไป break Time Frame Day ที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ค่ะ แล้วก็มี volume ทยอยเข้า แบรนด์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ ไอ อี เอ ไอ อี ราคา สาม บาทถ้วนบวก ยี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ ไอ อี ก็เปิดกระโดดขึ้นมาที่ สองบาทเก้าสิบ สตางค์ แล้วก็ย่อลงมาที่ สองบาทแปดสิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันตัวขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทแปด สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ สาม บาทถ้วนค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็สองแท่งสุดท้ายมีวอลลุ่มเข้าทำให้ เอ ไอ อี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำแล้วก็มาดันขึ้นตรงนี้ค่ะ เอ ไอ อี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทยี่สิบ สตางค์ค่ะ แต่ว่า เอ ไอ อี อยู่ในโซน Overbought ค่ะ ตัวต่อไป เอส แพ็ค เอส แพ็ค ราคา สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ บวก แปด สตางค์ เปิดตลาดแท่งนี้ เอส แพ็ค ก็เปิดกระโดดนิดนึงขึ้นมาที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ จากนั้นก็ดันขึ้นมาสูงสุดที่ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็มีแท่งขายออกมากกว่าแท่งซื้อเข้า แล้วก็แท่งสุดท้ายมี volume เข้าทำให้ เอส แพ็ค ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway อยู่ตรงใต้น้ำ แล้วก็มันจะพยายามที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงกลับตัว ไม่ใช่ พยายามที่จะดันขึ้นไปเป็นหุ้นทรงขาขึ้นค่ะ เอส แพ็ค เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่ขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่ บาทถ้วนค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ ยูเลกา ยูเลการาคา หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ บวก หนึ่ง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ยูเลกาก็ย่อลงมาก่อนที่ หนึ่งบาทห้า สตางค์ sideway สะสมดันขึ้นมาสูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบ สตางค์ แล้วก็ sideway down ลงมาที่ หนึ่งบาทห้า สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้ามากกว่าแท่งขายออก แล้วก็แท่งสุดท้ายทำให้ยูเลกาปิดกระโดดด้วยค่ะ ดู Time Frame Day ของยูเรกาก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็มันจะหลุดลงมาสุดรอยที่หนึ่งบาทสองสตางค์ ตรงนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะไปยังไงต่อ ยูเรกาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสามสตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทสิบสตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสิบหกสตางค์ค่ะ ก็วันนี้ก็ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้น Big Lot ที่น่าสนใจก็คือ เอส พี อาร์ ซี จำนวน สี่สิบห้า ล้านบาท ซี เอ็ม โอ จำนวน ยี่สิบเก้า ล้านบาท True จำนวน ยี่สิบสาม ล้านบาท ที ที บี จำนวน หก ล้านบาท Plan B จำนวน สี่ ล้านบาท แล้วก็ปิดท้ายด้วย บี อี เอ็ม จำนวน สาม ล้านบาทค่ะ วันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรแล้ว หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย